ชาวราศีเมษนะครับกับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยานะฮะครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มอย่างแรกครับต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการถ้าขับรถก็กำลังขึ้นทางชันขึ้นภูเขานะฮะแสดงว่าหนึ่งครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมันจะหนักขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันถึงทางแยกขึ้นเขาแล้วก็เจอทางแยกอีกโอ้โหแปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคนทำงานประจำนะครับก็มีดวงของการเลือกที่จะทำโปรเจกต์นะครับหรือว่า A หรือ B นะครับอย่างแรกหรืออย่างที่2คือเลือกที่จะลาออกนะครับหรือว่าจะอยู่ต่อนะครับมันกำลังมีไอเดียความคิดในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการแยกของการ ลงทุนนะครับจะลงทุนดีหรือว่าไม่ลงทุนดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือเรื่องของการกลับไปทำงานสายเดิมดีหรือว่าเริ่มต้นงานสายใหม่ที่ไม่เคยทำดีอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าเป็นจังหวะที่กำลังต้องตัดสินใจนะครับถามว่า ตัดสินใจแบบไหนดีนะครับอย่างแรกครับคุณต้องเชี่ยวชาญนะครับคนราศีเมษเนี่ยจะทำอะไรใช้ใจเป็นหลักจะทำอะไรใช้ฝีมือเป็นหลักฉะนั้นมันจะมีอารมณ์ของการที่ทำอะไรแล้วคุ้นเคยทำอะไรที่ถนัดทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับเป็นพิเศษฉะนั้นก็เลือกอะไรที่เรามั่นใจที่สุดนะครับคุณถนัดอะไรที่สุดมั่นใจที่สุดไอ้สิ่งนั้นแหละคุณจะทำได้ดีแล้วก็ไปได้ไกลที่สุดด้วยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งในช่วงนี้มุมดาวนะครับมีดวงของการเปลี่ยนแปลงแบบถ้าสมมติว่าไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าเก้าอี้ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงแปลว่าสมมติคุณมีข่าวนะครับในการปรับเปลี่ยนบริษัทปรับเปลี่ยนองค์กรทางข่าวในองค์กรหรือบริษัท เริ่มที่จะข่าวหรือได้ยินพวกนี้มานะครับเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ตกงานก็ได้ ได้งานใหม่ก็ได้หรือว่าเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนโปรเจกต์ก็ได้นะครับดังนั้นแปลว่ามันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วถูกไหมฮะมันไม่ได้นั่งอยู่เก้าอี้เดิมแล้วนะฮะฉะนั้นทีนี้นะครับมันก็ต้องมีการเตรียมแผนสำรองด้วยสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าหน้าที่การงานไม่ชอบแล้วไม่มั่นคงเลยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบนะครับมันไม่มั่นใจอะไรสักอย่างนะ ลองดูนะครับแผนสำรองคือหาที่ใหม่ แล้วก็ลองดูหรือลองสมัครที่ใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ในไม่ช้านะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้นะครับเพราะว่าเงินประจำหรือว่าเงินที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นในแต่ละวันมันก็เลยต้องหาวิธีที่จะหารายได้พิเศษที่จะนำเข้ามาหมุนได้ใช้ทันเวลาหรือว่าให้มันสบายใจขึ้นนะฮะบางคนอาจจะมีภาระอาจจะมีพันธะมีอะไรก็ตามนะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจำเป็นต้องหางานเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในมุมดาวช่วงนี้สิ่งต้องระมัดระวังคือคนหมั่นไส้คนเกลียดเราคนหมั่นไส้แล้วก็กลั่นแกล้งเรานะครับบางทีมันอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักที่แหละนะฮะถ้าใครที่ทำงานนะฮะคุณจะเริ่มมีศัตรูที่เป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะแล้วเขาก็กลั่นแกล้งคุณได้ดีขึ้นนะครับทำให้เราแบบโมโห ทำให้ของเราขึ้นหัวเราร้อนได้ไวขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นใจเย็นๆข้อแรกนะครับข้อที่2อย่าพลาดนะครับในช่วงนี้คุณต้องรัดกุมในเรื่องของการงานอย่าทำอะไรที่เสี่ยงๆนะฮะแล้วมันจะปั่นให้คุณแบบโมโหบางทีอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้นะแบบเร่งหรือว่าหาวิธีกลั่นแกล้งอะไรก็ตามนะครับอย่าตอบโต้นะครับโมโหอย่าตอบโต้ด้วยการพิมพ์นะฮะหรือว่าอย่าตอบโต้ด้วยการไปพูดหรือปล่อยข่าวอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนเราเองนะครับไม่ใช่ใครเดือดร้อนเลยนะครับฉะนั้นถ้าโมโหช่วง ครึ่งเดือนนี้นะฮะอย่าระบายด้วยการเล่นโซเชียลหรือว่าระบายสิ่งที่คุณรู้มาหรือสิ่งที่คุณอึดอัดนะครับลงโซเชียลแล้วก็เผยแพร่ให้คนทั่วไปจะเดือดร้อนเราจะเดือดร้อนเองแบบหนักหน่วงมากด้วยนะครับมุมดาวเกี่ยวเรื่องของชื่อเสียงมันมีดวงของคน discredit เราหรือว่ามีดวงของเราไปพลาดหรือไปหลุดด้วยฉะนั้นเราก็ต้อง save เรื่องของการออกสื่อเรื่องของการระบายนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษครับแล้วก็มีดวงการสูญเสียบางทีอาจจะเป็น ข้าวของเครื่องใช้ อุปกรณ์เทคโนโลยีหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าสูญเสียคือพังช็อตซื้อใหม่ซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะได้ข่าวคนที่เรารู้จักนะครับป่วยไข้ไม่สบายโรคประจำตัวหรืออุบัติเหตุนะครับและโควิดอันนี้ก็น่ากลัวหน่อยนะมันจะเป็นคนที่เรารู้จักแล้วก็สนิทขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีญาติพี่น้องหรือใครบางคนที่เรารู้จักนะครับในระดับหนึ่งนะเขาอาจจะมีการเรียกว่าสูญเสียนะครับท่านผู้นี้ไปอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนนี้ไม่ธรรมดานะสังเกตไหมครับว่าข่าวต่างๆเข้ามาแบบอัดแน่นนะครับแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับปั๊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 บเลยนะครับถ้าใจไม่นิ่งจิตไม่แกร่งนะครับแล้วก็ใจไม่แข็งพอเนี่ยมันจะแกว่งเคว้งได้เลยนะครับมันเป็นตัววัดว่า มันไอสิ่งที่เราฝึกฝนวิชานะครับแล้วก็ฝึกฝนจิตฝึกฝนใจมาเนี่ยนะมันจะอยู่ได้รอดแล้วก็สติยังไม่แตกได้ขนาดไหนนะครับในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆสำเร็จนะครับจำไว้นะอะไรที่ยากๆนะครับ มันจะสำเร็จมันจะแก้ได้นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลดาวประจำตัวของคนราศีเมษคือดาวอังคารนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในราศีกันนะครับเขาเรียกโคจรอยู่ในภพอริแล้วก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะครับแล้วก็คู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธนะครับอาทิตย์กับอังคารในคืออุบัติเหตุระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวดวงเรื่องของรถราหรือว่าดวงเรื่องของภัยต่างๆช่วงนี้คุณมีดวงการป่วยแล้วก็เจ็บตัวแล้วก็เข้าของพังเห็นไหมฮะหลายอย่างมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นครับมันมีโอกาสที่จะได้ของใหม่ๆได้เส้นทางใหม่ๆได้ สังคมใหม่ๆแล้วก็ได้แนวทางแล้วก็อีกอย่างคือได้ช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะย้อนกลับมาอีกทีนึงแสดงว่ามันต้องมีปัญหาก่อนแหละนะที่มันต้องเจอนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ตามมามันก็จะมาชดเชยแล้วก็ทดแทนนะครับในสิ่งที่เราสูญเสียไปได้ด้วยนะครับมุมดาวความรักนะครับคนโสดนะครับโสดหรือไม่นะครับในช่วงนี้ก็มีดวงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะเจอแบบไม่ค่อยโอเคนะผมว่าคนที่โสดคนที่ไม่คือคุยกับใครช่วงนี้จะมีการทะเลาะหรือขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาอะไรที่แหมไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่คือคุยกับใครก็ได้แต่ก็อย่าเพิ่ง รีบใกล้ชิดกันมากเกินไปนะครับมันจะมีปัญหามากกว่าที่มันจะมีปัญหาแต่ก็คนที่มีคู่มีแฟนมีคนที่รักและผูกพันนะครับในช่วงนี้มุมดาวกลับเด่นเฉยเลยนะครับแฟนช่วยเหลือเราได้หรือคนที่เรารักและผูกพันนะครับ มีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีเหตุปัจจัยให้มีความสุขนะครับเพิ่มมากขึ้นหรือช่วยแก้ปัญหาให้กันและกันได้เพิ่มมากขึ้นและสามารถช่วยเหลือเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นอยู่ใกล้กับแฟนอยู่ใกล้กับคนที่รักและผูกพันอยู่ใกล้กับผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพนะครับช่วยเหลือเราได้แล้วก็ทำให้ สมานแผลใจเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้มันจะมึนๆนิดนึงนะในหลายๆอย่างที่พยากรณ์ไปนะครับแต่ว่ามันแกร่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็ บอกได้ว่าผลลัพธ์นะครับในสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหลายแหล่ในช่วงครึ่งเดือนนี้ที่คุณเจอนะครับคุณแก้ปัญหาท้ายที่สุดแล้วจะแก้ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในเรื่องของเลขมงคลนะครับ1356ครับเลขที่ไปถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีสีเขียวฟ้าดำชมพูครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกครับในช่วงนี้นะฮะคือสีน้ำตาลครับแล้วก็วันที่ดีครับมีจันทร์พุธนะฮะวันที่ติดขัดคือวันเสาร์นะครับแล้วก็เรื่องของการทำบุญนะครับในช่วงนี้ทำบุญกับคนพิการทำบุญกับเด็กทำบุญกับบุพการีทำบุญกับสัตว์นะครับแล้วก็ทำบุญกับโรงพยาบาลหรือเครื่องมือแพทย์ก็ได้นั่นเองนะครับโอเคนะก็ใครที่เรียนนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการเรียนช่วงนี้ไม่ค่อยจำพยายามจดให้มากกว่าจำพยายามหาคนติวหรือเทรนหรือพยายามหาอย่าอ่านหนังสือแต่ละวิชานานเกินนะครับเอาแค่ พอที่จะจำหรือพอที่จะสนุกสนุกพอตัดเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอ่านวิชาหนึ่งยาวๆมันไม่จำแล้วมันจะไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังอารมณ์คำพูดวาจาเราแรงนะครับ มันชวนให้ทะเลาะคนได้ง่ายขึ้นพยายามช่วงนี้ให้กำลังใจตัวเราเองมากๆให้กำลังใจคนใกล้ชิดมากๆมันจะเป็นตัวสมานแผลใจนะครับหรือว่าความทุกข์กังวลใจเราได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ